สวัสดีครับตามประสานายฮ้อยครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกดีครับตกทุกวันเลยครับ มาตอนเที่ยงนี่ก็ตกครับ นี่ก็ตอนบ่ายก็กลัวจะตกอีกครับนี่ ก็เลย พาเขาเลี้ยงอยู่แล้วคอกนี่นะครับ ขามคลองมานี่ครับ วันนี้ก็เลยพาเจ้าขี้ดื้อมาหลายตัวอยู่ครับ แต่ก็หายหมดแล้วครับหลงป่ากันหมดละ ลุมเจ้าขี้ดื้อ เมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องอยู่ครับตอนนี้เงียบหมดละ ก็มาถึงบทสรุปสีข้อชวนคิดของการเลี้ยงแพะครับ ที่เป็นก่อนไปผมก็พูดถึงเรื่องของอาหารครับ หาง่าย ในท้องถิ่นครับ ลดต้นทุน เรื่องของอาหารครับ แต่ควรจะมีอาหารหลากหลายเขาเลือกกินเอาครับ เขาจะได้ไม่เบื่อไม่จำเจครับ ในป่านี่ก็มีแต่ใบไม้นะครับ เพราะว่าหญ้าเปียกฝนตกก็ไม่กินหญ้าครับที่นี่เขาจะกินแต่ใบไม้แหละครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องการทำคอกครับควรจะเน้นประหยัดครับ ว่าเราไม่รู้จะเลี้ยงเขาได้นานขนาดไหน ไม่รู้จะเลี้ยงเขาได้นานตลอดไปไหม ซื้อแพะมาเลี้ยงยังไงก็ไม่ขาดทุนครับถ้าขายไป แต่ถ้าจะขาดทุนก็ขาดทุนเรื่องคอกนะครับ ถ้าลงทุนกับคอกมาเกินไปก็ ถ้าเราเลิกเลี้ยงเราเลี้ยงไม่ไหวก็ มีโอกาสขาดทุนกับคอกนี่แหละครับ นี่ครับแต่ขี้ดื้อตัวนึงครับนี่ กำลังหัดกินใบไม้ครับ เฮ้ยชื่ออะไรวะเนี่ย น้องต่อ น้องต่อลูกเจ๊ตองครับ หมูเข้าไปในมดเห็นตัวเดียวนี่ฮะ หมูเข้าไปในมด อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเลือกสายพันธุ์มาเลี้ยงละครับ อย่างของผมในพันธุ์ลูกผสมครับอาศัยว่าลูกชั่งกิโลขาย แม่พันธุ์ก็เอาไว้ขายครับ คนที่เขาสนใจอยากจะเลี้ยง ลูกพันธุ์ลูกผสมราคาก็มีสูงมากครับ แต่ว่าอาศัยชั่งกิโลขายก็ได้ไม่กี่บาทนะครับตัวหนึ่ง แต่ถ้าอยากขายได้ราคาแพงๆก็ต้องไปซื้อแม่พันธุ์แพงๆมาเลี้ยงแล้วครับ ถึงจะได้ขายลูกแพง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุนเรานะครับ ทุนที่เรามีนะครับ ถ้าไปตามกระแสมากเราก็ ทุนเราก็ไม่ไหวครับ แต่บางคนเขาก็ว่ากระเทินเลี้ยงก็เลี้ยงดีๆไปเลย ซื้อแม่พันธุ์แพงๆมาเลี้ยง อันนี้ก็แล้วแต่ละคนละครับ แล้วแต่ทุน ว่ากันไม่ได้ครับของแบบนี้ชอบใครชอบมันครับ คนเราคิดไม่เหมือนกัน นี่ครับซุ้มเจ้าขี้ดื้อครับนี่ กับน้องไผ่ครับ เดี๋ยวไปดูซุ้มเจ้าขี้ดื้อกันครับโวยวายอยู่นั่นครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับการเลี้ยงแพะก็คือ ความรู้ความเข้าใจครับของคนเลี้ยง แพะเขาเป็นสัตว์เลือดอุ่นครับเลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์สังคมครับ ตระกูลเดียวกันก็เก้งก็กวางแล้วครับ แล้วก็เป็นสัตว์กระเพาะมักครับสัตว์มีกีบเท้าแบบงัวแบบควายครับ เนื่องจากเขาเป็นสัตว์กระเพาะมัก แล้วเขากินไปเขาจะมักเอาไว้ครับ แล้วก็เอามาเคี่ยวเอื้องทีหลัง แต่เขากินมากเกินไปก็ อย่างพวกไอ้ยาอ่อนครับใบกระถินอ่อน แต่มาในป่าแบบนี้เขาเลือกกินได้ครับเขาจะกินแต่ใบแก่ๆครับ พวกยาอ่อนใบกระถินอ่อนเขาจะไม่กินครับ แต่ถ้าเราตัดไปหาไว้เขาในคอกนี่ก็เลือกไม่ได้ครับเพราะกินหมดครับ แล้วก็ทำให้เกิดกรดเกิดแก๊สในกระเพาะมากเกินไปครับก็ทำให้ท้องอืดได้ครับ นี่คือสิ่งที่คนเลี้ยงแพะควรรู้ครับ อดวันเดียวเขาไม่ตายแล้วครับแต่ถ้ากินอิ่มๆมากๆภายในวันเดียวนี่อาจถึงตายเลยแล้วครับ ถ้าเราช่วยเขาไม่ทัน สำหรับคนเลี้ยงแพะ อีกอย่างหนึ่งก็ต้อง พร้อมรับครับ ที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา อย่างเห็นพวกเจ้ากีดีน้อยมูนี่ออก มาเที่ยวป่าได้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขครับ กระโดดโดดเต้นกันได้ เราเห็นแล้วก็มีความสุขครับ แต่ถ้าวันไหนที่เขาหมอบอูคูดจมูกจุ่มขี้ดิน สะเงาะสะแงะป่วยไม่สบายขึ้นมาเราก็เป็นทุกข์ครับ นี่เราก็ต้องพร้อมครับ รวมทุกข์รวมสุขกับเขา เพราะว่าลูกแพะทุกตัวที่เกิดมาใช่ว่าจะรอดหมดทุกตัวครับ บางตัวก็ อยู่ไม่ถึงวันนี้ครับ ตัวล่าสุดนี่ก็น้องเชอรี่นะครับ ลูกน้องตะคบนะครับอยู่มาไม่ถึงวันนี้ครับเรียบร้อยไปแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวที่5ของปีครับ นู่นครับ จะสุมขี้ดื้อ5-6 ตัวนั่นครับ ไม่กล้าขามน้ำมาครับ อยู่ฟังเล่นอยู่ฟังนู่นครับ แม่เขามาหมดแล้วครับไม่กล้าขามมา อย่างแพะใหญ่นี่ก็เหมือนกันครับอย่างแม่แพะนี่ ไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดไปแล้วครับ บางครั้งเราก็ต้องขายเข้าไป หรือบางทีก็ป่วยครับ อย่างแม่แพะที่เป็นโรคขาแข็งนะครับขาหลังไม่มีอ่อนแรงไม่มีแรงนะครับ ตามเขาเจ็บเขาป่วยขึ้นมานี่ก็ ถ้าไม่มียารักษาก็ให้คนอื่นเข้าไปโลดครับ แต่เขาเริ่มป่วย แต่ยิ่งอยู่ไปเขาก็จะยิ่งผอมยิ่งโซครับเพราะเขากินอะไรไม่ได้เวลาที่แม่แพะป่วยมากๆ ยิ่งนานวันไปเขาจะนอนขี่นอนเยี่ยวครับ ร่างกายก็สู้ผอมเหลือแต่กระดูกหุ้มหนังแล้วครับที่นี่ พอเขานอนมากๆก็จะเป็นแผลกดทับครับ เวลาเราอยากให้เขาลุกแล้วก็เอาเชือกไปผูกไปประคองเอาไว้เขาก็ร้องครับความเจ็บความปวด ตอนเราพลิกให้เขานอนท่าอื่นบางทีเขานอนไม่ถนัดครับเขาก็ร้อง แล้วก็ต้องปล่อยเขานอนท่าที่เขาสบายที่สุดแล้วครับยามเขาป่วยยามเขาเจ็บ อย่างนี้นานวันไปถ้าเป็นแผลกดทับขึ้นมานี่ก็ หนอนมาขี่ใส่วันก็เจาะครับ ทรมานทั้งแพะทั้งคนเลี้ยงแหละครับ บางคนก็ปล่อยเขาไปเอง แต่กลัวเขาจะไปนี่ก็โอ้หลายวันอยู่ครับ แต่บางคนก็บอกว่า ตายายเขาสบาย ไม่ยายเขาเจ็บเขาป่วยก็ต้องปล่อยเขาปั๊บปล่อยเขาไปครับปลดปล่อยเขา ให้เขาพ้นจากความทุกข์ความทรมานแล้วครับ บางคนอาจจะทำไม่ได้ครับ คนเลี้ยงแพะ แต่ก็ต้องใจแข็งครับ ยิ่งอยู่เขาก็ยิ่งจะทรมานครับ ยิ่งเห็นแต่เขาร้องทุกวันทุกวันแล้วก็ หดหูไปครับคนเลี้ยงแพะ หดหูไปแต่เขา บางคนใจแข็งขึ้นมาหน่อยนึงก็ต้องปล่อยเขาแล้วครับปลดปล่อยเขาให้เขาพ้นจากความทุกข์ความทรมาน ครับพี่น้อง จะซุ้มขี้ดื้อขามาหมดแล้วครับนั่น ต้องพาแม่เขามารอครับเพราะฉะนั้นจะขามมาได้ มันรวมตัวกันหมดแล้วครับนี่ ที่เราสู่กันฟังนี่ไม่ใช่ว่าให้กลัวหรือให้กังวลเด้อครับ เพียงแต่ว่าให้เผื่อใจไว้ครับ สำหรับการเลี้ยงแพะ ก็ต้องมีสูญเสียกันบ้างละครับ แต่เสียไปสักตัวสองตัวนี่คนเลี้ยงแพะใหม่ๆก็ใจเสียครับผมก็เคยครับตอนเลี้ยงแพะที่แรกๆ บางวันนี่ ฝังแพะน้อยนี่หลุมเดียว3ตัวก็มีครับ บางวันนี่เดี๋ยวขุดหลุม2ทีแล้วครับเช้าตัวหนึ่งเย็นตัวหนึ่ง เผื่อใจไว้ครับ ไม่ใช่ทุกตัวที่เขาจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับ ที่เราจะสูญเสีย ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับที่เราจะสูญเสีย ยังมีหลายครั้งครับที่ต้องเสีย จำไว้เป็นบทเรียนครับ ตอนลูกแพะป่วยนี่ก็ เห็นเขาสังเงาะสังแงะนี่ก็เตรียมป้อนนมป้อนยาแล้วครับ ยาไหนใครว่าดีนี่ก็ไปซื้อมารักษาเขาหมดแล้วครับ แต่ถ้าเขาไม่รอดไม่รอดขึ้นมาแล้วก็ต้องทำใจเอาแล้วครับ ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่จะสูญเสียเขา คนเลี้ยงแพะก็ต้องทำใจเผื่อไว้ได้ครับ อย่างบางคนไปซื้อแพะราคาแพงๆมาเลี้ยง ตายไปสักตัวสองตัวนี่ก็ใจหายแล้วครับ แต่ถ้าบ่อยๆแล้วก็ชินครับ อย่างผมนี่ทุกปีครับ อย่างลูกแพะนี่ก็ปีละ10 กว่าตัวทุกปีครับ แม่แพะนี่ก็ปีละ2 ตัว 3 ตัวครับทุกปีเลย บางทีก็ท้องอืดครับ ขนาดระวังแล้วก็ยังท้องอืดได้ครับ ช่วยไม่ทัน ก็เล่าสู่กันฟังครับ สำหรับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงแพะ สี่ข้อชวนคิดครับก็อาจจะ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างก็ รับฟังเอาครับ ไม่ต้องเชื่อทุกคำที่ผมพูดแล้วครับ แต่ว่าให้พิจารณาเอาครับ พิจารณาทุกคำที่ได้ยิน จะเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้าครับ กับฝูงมันอวยนาเขาป่าลึกดีแล้วครับนั่น ต้องมาลัดเขาไว้ครับ ซุ้มแพะน้อยนี่มัวแต่ห่วงเลนครับนี่ ตามไม่ทันฝูงเขา น้องวันใหม่ครับ หวานนี่ก็มาครับวิ่งกลับเข้าคืน วันนี้มาได้ครับนี่ นี่ครับคู่เขาอ่ะ วนไปวนมาในป่าอยู่พักนึงครับ พอแพะน้อยเริ่มร้องเริ่มหลงก็แพะใหญ่ก็ไม่อยากอยู่แล้วครับ ชวนกันออกมาหมดแล้วครับนี่ ครับ ถ้าแพะเขาได้ยินแพะน้อยร้องเราลองหากันนี่ก็ แพะใหญ่ก็ไม่อยากอยู่ครับอาหารดีขนาดไหนก็ไม่อยู่ครับ ลองเรียกกันมาหมดแล้วครับนั่น สิ่งสำคัญสำหรับคนเลี้ยงแพะอีกอย่างหนึ่งครับ เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดเราหวัง อาจจะทำไม่ได้อย่างที่เราหวังก็ทำใจเอาครับ สำหรับคนเลี้ยงแพะ